ร่วมคิดร่วมทำทำตามที่เราคิดทำตามที่เราร่วมกันปรึกษาหารือนะครับกิจกรรมที่เกิดวันนี้กับกิจกรรมตอนนี้ก็เนื่องจากทีมทีมเครือข่ายตรงนี้คิดกันมานะครับก็คงเรียนไว้เบื้องต้นตรงนี้เป็นความรู้สึกที่ดีๆต่อไปก็คงจะอยู่ในกำหนดการตรงนี้นะครับก็เรียนเบื้องต้นนี้ครับผมเรียนท่านผอครับ
ขอบพระคุณท่านรองวีระเป็นสำคัญนะคะที่ทำให้เกิดงานนี้ขึ้นมา รวมทั้งทีมงานของสำนักงานเขตพื้นที่ก็คือพี่เอี้ยงค่ะพี่เอี้ยงของเราเนี่ยอยู่เบื้องหลังการถ่ายทำงานวันนี้ด้วยอยากจะปรบมือให้ แต่ว่าหน้าเรามันตามหลังพี่เอี้ยงค่ะ
ไม่เป็นไรพี่ให้กำลังใจยังหน้าอ่อนอยู่
ค่ะลำดับต่อไปนะคะขอกราบเรียนเชิญ ตัวแทนของผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กนะคะได้กล่าวความรู้สึกต่อผู้ที่เกษียณอายุราชการนะคะทั้งเกษียณอายุราชการและเกษียณอายุราชการก่อนกำหนดนะคะ เราแบ่งเป็นฝ่ายค่ะแต่ไม่ใช่โซน A โซน B นะคะขอเป็นตัวแทนฝ่ายชายนะคะเชิญท่านผอ.สุเทพเส้งง่ายค่ะ
ทั้งสองท่านนะครับ ท่านชวลิต และพี่ พุทธิพงศ์นะครับ และก็เพื่อนผู้บริหารทุกคนนะครับ ผมในนามของ ผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็ก ผมอยู่โรงเรียนขนาดเล็กมาตั้งแต่ปีสี่หกนะครับ ก็มีความรู้สึกผูกพันกันมากในโรงเรียนขนาดเล็กทั้งหมด ผู้บริหารขนาดเล็กทั้งหมดเนี่ยจะไม่ยอมย้ายไปขนาดกลางขนาดใหญ่ครับ เสียไม่ได้เป็นทั้งสองท่านและก็ท่านผอที่เกษียณไปนะครับหวังว่า ถ้ามีความกรุณาจากท่านนะครับก็ขอขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณ พี่สุเทพนะคะเป็นพี่ชายที่แสนดีของพวกเรานะคะ
ครับที่ที่เป็นอย่างนี้นี่แสดงว่าตอนนี้เป็นประธานแล้วก็แสดงว่าจะย้ายไปจากโรงเรียนเล็กเป็นโรงเรียนใหญ่
แกบอกแกเป็นตัวแทนค่ะแกไม่ย้ายตกลง
ใช่ไหม
แกบอกว่าแกเป็นตัวแทนท่านบอกว่าทันทันอีกไหมคะ ค่ะ ทีนี้ฝ่ายหญิงบ้างค่ะ เรียนเชิญนะคะผอ.อุดมพรอินแก้วค่ะโรงเรียนเป็นพี่สาวที่น่ารักเหมือนกันนะคะ
ผู้อำนวยการพวงเพ็ญ อดีตประธานชมรมผู้บริหารโรงเรียนขนาดเล็กเพื่อนผู้บริหารที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะมีความรู้สึกว่าดีใจและเสียใจ สองอย่างรวมกันนะคะในฐานะที่เป็นตัวแทนของผู้บริหารสตรีโรงเรียนขนาดเล็กนะคะคือเราเสียดายผู้อำนวยการของเราคือท่านสงวนศรีสุขเสียดายพี่ปิ่นเสียดายพี่พวงเพ็ญนะคะอยู่ในวงการของพวกเราตรงนี้นะคะซึ่ง ทั้งสามท่านนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับทั้งสามท่านท่านได้ใช้ทฤษฎีของบลูมทั้งสามท่านผอ.ของเรา ใช้ทฤษฎีของ ภูมิรู้นะคะซึ่ง ทุกเดือนเวลาประชุมประจำเดือนท่านจะต้องให้ความรู้กับพวกเรานะคะให้ขวัญกำลังใจนั่นคือภูมิธรรมและภูมิฐานดูท่านนะยิ่งใกล้เกษียณท่านยิ่งหล่อท่านยิ่งเด็กนะคะ ดูทุกคนเชื่อใช่ไหมคะว่าภูมิ ภูมิฐานของท่านการแต่งกายนะคะไม่เชื่อเลยว่าท่านจะจะจะเกษียณแล้วท่านปิ่นก็เหมือนกันนะคะตลอดระยะเวลาที่รู้จักท่าน